สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวิไลจะพาทำขนมกล้วย ขนมฟักทอง ขนมมันม่วงนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกล้วยน้ำว้าสิบลูก มันม่วงนึ่งสองร้อยกรัม ฟักทองนึ่งสองร้อยกรัม แป้งข้าวเจ้าสามถ้วย แป้งมันหนึ่งถ้วย น้ำตาลทรายสามถ้วย กะทิสองกล่องเกลือป่นหนึ่งช้อนชา มะพร้าวขูดขาว หนึ่งลูกค่ะ สำหรับแป้งนั้นวิธีทำเราก็จะเอาแป้ง ทั้งสองมาผสมกัน แล้วก็แบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งเราจะนวดกับฟักทอง ส่วนหนึ่งก็นวดกับมัน อีกส่วนหนึ่งก็จะนวดกับกล้วย ส่วนเครื่องปรุง อื่นๆก็ แบ่งสามส่วนเหมือนกันนะคะ นวดให้เข้ากันแล้วเราก็ ใส่มะพร้าวขูดเข้าไปด้วย แล้วก็เอาไปนึ่งใส่ถ้วยตะไล ในน้ำเดือดประมาณยี่สิบนาทีค่ะ สำหรับตัวนี้ เราจะทำไว้แต่งหน้าขนมนะคะ ซึ่งจะมีมันม่วงก็จะแต่งมันม่วง ฟักทองก็จะแต่งหน้าถ้วยของฟักทอง กล้วยก็จะแต่งกล้วย อีกส่วนหนึ่งเราก็จะโรยด้วยมะพร้าวขูดขาวด้วยค่ะ ทำแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนวดแป้งค่ะ การนวดแป้งนะคะ เราจะแบ่งทำทีละอย่างค่ะ นี้ยายทำนวดใส่ฟักทองก่อนนะคะ จะเริ่มจากการที่เราเอาแป้งมานวดใส่น้ำกะทิน้อยๆก่อน นวดแป้งให้มันเข้ากันกับน้ำกะทินิดหนึ่ง แล้วก็เติมเกลือลงไป แล้วค่อยเอา น้ำตาล เอามะพร้าวขูด แล้วก็เนื้อฟักทองมานวดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติม น้ำกะทิไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ที่นะคะ พอเรานวดได้ที่แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยตะไลค่ะ ถ้วยตะไลนี้เราก็จะ นึ่งให้ร้อนก่อนเพื่อไม่ให้ขนมติดถ้วยนะคะ เราก็พอเสร็จแล้วเราก็จะต้องแต่งหน้าขนมด้วยให้สวยงาม นึ่ง ประมาณยี่สิบนาทีในน้ำเดือดค่ะ ก็จะสุก เราจะทำแบบนี้ทั้งสามอย่าง จะผสมเหมือนกันนะคะ ใส่น้ำตาลใส่กะทิอะไรให้ครบหมดนะคะ เรานวดกำลังจะได้ที่แล้ว เราก็พอ แล้วก็ต่อรอรอตักใส่ถ้วย ตอนนี้เรานึ่งถ้วยตะไลอยู่นะคะ เสิร์ฟได้แล้วนะคะ ขนมฟักทอง ขนมกล้วย ขนมมันม่วง โปรดติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะ ยายวิไลจะมีของใหม่ๆมาฝากเสมอค่ะ